สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้กู๊ดพามาดูขันโตกและการรับประทานขันโตกของชาวภาคเหนือกันนะคะ ขันโตกหมายถึง ภาชนะประเภทจักสานของทางภาคเหนือ ทำด้วยไม้ไผ่ สานกันมีลักษณะคล้ายถาดกลม มีขาตั้ง ใช้จัดสำรับกับข้าวค่ะ การกินขันโตกคือการกินอาหารพื้นเมืองของชาวภาคเหนือ ซึ่งจัดอาหารในสำรับลงในโตกนะคะ อาหารที่จัดได้แก่ ข้าวเหนียวนึ่ง แกงฮังเล น้ำพริกอ่อง แคบหมู ไส้อั่ว และผักกาดจอค่ะ ในบางครั้งก็อาจจะมีต้มจืดด้วยนะคะ ใส่ในถ้วยหรือชาม วางไว้ในโตก เราเรียกว่า กินขันโตก กินขันโตกก็เป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่งของชาวภาคเหนือนะคะ โดยเฉพาะที่เชียงใหม่ค่ะ เวลาเราจะนั่งกินนะคะ ก็ต้องนั่งกับพื้นค่ะ แล้วก็จะชมการแสดงดนตรีพื้นเมือง หรือการเต้นรำ พร้อมกับการละเล่นต่างๆ ไปด้วยค่ะ อย่างในวันนี้ก็จะมีการรำกลองสะบัดชัย รำอวยพร และการแสดงอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยค่ะ เป็นพิธีต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของชาวเชียงใหม่ค่ะ ประเพณีกินขันโตกเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านานของชาวล้านนาค่ะ มีกันมาตั้งนานแล้วค่ะ ก่อนสมัยกรุงสุโขทัยอีกค่ะ ในวันที่พี่กู๊ดไปรับประทานอาหารขันโตกนะคะ เขาก็เปลี่ยนแปลงประเพณีนิดหน่อยค่ะ จากการใช้มือเปิบใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนมาใช้ช้อนกลางในสำรับ 5 คัน แล้วก็ช้อนสำหรับแขกผู้มาเยือนอีก 5 คันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆใครสนใจก็ลองติดต่อจัดทัวร์ไปนะคะ แล้วก็ไปติดต่อได้ที่สำนักงานต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆ ในแบบกู๊ดๆนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดสนับสนุนช่องพี่กู๊ดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย